ISO คืออะไร พื้นฐานที่มือใหม่ต้องรู้ คนที่เริ่มต้นมักมีคำถามตลอดเวลา ว่าควรใช้ ISO เท่าไหร่ดี และควรปรับ ISO เมื่อไหร่ ในคลิปนี้เรามาอธิบายพื้นฐานสำหรับมือใหม่กันกับค่า ISO ในทุกเรื่อง ISO เป็นหนึ่งในสามของค่าความสัมพันธ์ของแสงในการถ่ายภาพที่เรียกว่า Triangle Exposure ซึ่งประกอบไปด้วยขนาดรูรับแสง ความเร็วชัตเตอร์ และค่า ISO โดย ISO จะทำหน้าที่ควบคุมความสว่างโดยตรง เราจะแบ่งเนื้อหาออกเป็นช่วงๆเพื่อให้เข้าใจกันได้ง่ายๆ ISO เรียกเป็นภาษาไทยว่าค่าความไวแสง เป็นเรื่องพื้นฐานแบบสุดๆของการถ่ายภาพ ความหมายของ ISO ก็คือการตั้งค่ากล้องที่ส่งผลให้ภาพมืดลงหรือสว่างขึ้นนั่นเอง เมื่อเราเพิ่มค่า ISO ของกล้องขึ้นภาพก็จะสว่างสดใสขึ้นเรื่อยๆ เพราะ ISO จะเป็นตัวเร่งความไวแสงให้มากขึ้น เหมาะกับการถ่ายภาพในที่แสงน้อย หรือต้องการเพิ่มความเร็วชัตเตอร์ให้สูงขึ้น เวลาเพิ่มความเร็วชัตเตอร์แสงจะลดลง ซึ่ง ISO นี่แหละที่เข้ามาช่วยทำให้เราได้ภาพที่สว่างขึ้น แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้มีข้อดีไปซะทุกอย่าง เพราะในการเพิ่มค่า ISO จะส่งผลกระทบต่อภาพนอกเหนือจากความสว่างในภาพก็คือ เมื่อเราเพิ่มค่า ISO สูงเกินไปจะก่อให้เกิดสัญญาณรบกวนในภาพที่เรียกว่า Noise ซึ่งมันทำให้รายละเอียดและความคมชัดของภาพลดลงรวมไปถึงสีสันและคอนทราสต์ของภาพที่แย่ลง ดังนั้นการใช้ ISO ที่สูงมากๆตลอดก็คงไม่ใช่เรื่องที่เหมาะเสมอไป กล้องดิจิตอลทุกตัวในปัจจุบันจะมีค่า ISO ต่ำสุดและสูงที่สุดแตกต่างกันในแต่ละยี่ห้อและรุ่นของกล้อง แต่ค่า ISO มาตรฐานในการใช้งานแบบจริงจังจะอยู่ที่ ISO หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย หกพันสี่ร้อย แต่ละค่าตัวเลขให้ค่าแสงห่างกันหนึ่ง stop และยังแบ่งออกเป็นค่าความไวแสงต่ำ ค่าความไวแสงระดับกลาง และค่าความไวแสงสูง เมื่อเราเพิ่มค่า ISO จาก ISO สี่ร้อย ก็จะสว่างกว่า ISO สองร้อย ที่หนึ่ง stop นั่นเอง ดังนั้นค่า ISO ต่ำสุดในกล้องที่เป็นค่ามาตรฐานจะนับกันที่ ISO หนึ่งร้อย ค่า ISO ต่ำกับค่า ISO สูงเราควรปรับ ISO น้อยหรือสูงดีล่ะ หลายคนคงเริ่มสงสัยกันแล้วว่ามันควรจะใช้ ISO เท่าไหร่ดี เพราะมีให้เลือกเยอะมากเลยและแบบไหนที่ดีที่สุดล่ะ เรามาดูตัวอย่างภาพกันก่อนว่าเมื่อเราขยับค่า ISO ให้สูงขึ้นภาพของเรามันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ทั้งในด้านของรายละเอียด ความคมชัด สัญญาณรบกวนในภาพ สีและคอนทราสต์ กล้องในปัจจุบันพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ภาพที่ถ่ายด้วยค่า ISO หนึ่งร้อย ถึง ISO แปดร้อย นั้นจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่ แต่จะเริ่มเห็นความแตกต่างที่ ISO หนึ่งพันหกร้อย และความแตกต่างจะเริ่มเห็นชัดเจนมากที่ ISO สามพันสองร้อย ขึ้นไปจะมีสัญญาณรบกวนในภาพมากกว่า ISO แปดร้อย ลงมา ซึ่งแน่นอนว่าถ้ายิ่งเพิ่มค่า ISO สูงมากขึ้นเรื่อยๆ ภาพจะยิ่งแย่ลงในทุกๆด้าน ทำให้เราต้องเลี่ยงด้วยการใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่น้อยลงแทนการเพิ่มค่า ISO ไปมากกว่านี้ ดังนั้นเรื่องความเข้าใจ Triangle Exposure จึงสำคัญมากกับการปรับตั้งค่ากล้องให้ได้แสงที่พอดี ซึ่งจะอธิบายอย่างละเอียดในคลิปต่อไป แต่ในตอนนี้เรามาทำความเข้าใจกับ ISO ให้จบก่อนดีกว่า Native ISO คืออะไร Native ISO คือค่าความไวแสงที่แท้จริงของกล้อง หรือเรียกว่าค่า ISO แบบปกติ หากค่า ISO ที่มีตัวอักษร L หรือตัวอักษร H อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังตัวเลขค่า ISO นั้นคือ ISO แบบขยาย ซึ่งกล้องดิจิตอลรุ่นกลางจนถึงรุ่นโปรจะสามารถใช้ค่า ISO แบบขยายได้ ค่า ISO แบบขยายหมายถึงค่า ISO ที่สูงหรือต่ำกว่าช่วงค่า ISO แบบปกติ ทำงานโดยใช้ระบบประมวลผลในกล้องเป็นตัวปรับเพิ่มหรือลดแสงในภาพ ส่งผลให้คุณภาพของภาพลดลงเมื่อนำมาใช้งาน ดังนั้นเมื่อตัดสินใจว่าจะใช้ความไวแสงแบบปกติหรือแบบขยาย ก็ควรคำนึงถึงวัตถุประสงค์ในการใช้งานภาพถ่ายเป็นหลัก หากเป็นสถานการณ์ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของภาพ ขอแนะนำให้คุณใช้ช่วงความไวแสง ISO แบบปกติจะเป็นการดีกว่า เอาจริงๆเราไม่อยากให้ใช้ค่า ISO แบบขยายเลย โดยเฉพาะค่า ISO สูงๆ เพราะคุณภาพที่ได้ของภาพเอาไปใช้งานจริงไม่ได้เลยนั่นเอง เราควรใช้ ISO เท่าไหร่ดี เรื่องนี้ไม่มีใครตอบได้หรอกว่าแต่ละภาพควรใช้เท่าไหร่ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าในตอนนั้นเจอสภาพแวดล้อมมีแสงแบบไหน เพราะมันต้องมีคอนเซปต์ในหัวแล้วว่าเราถ่ายภาพอะไร อยากให้แสงออกมาเป็นยังไง แต่ในฐานะช่างภาพอาชีพบอกได้แค่ว่าถ้าต้องการภาพงานเนียนๆควรใช้ค่า ISO ที่เป็นค่า native ที่ ISO หนึ่งร้อย ไม่ควรเกิน ISO สี่ร้อย แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องใช้ ISO ที่สูงกว่านี้อย่างถ่ายงานอีเวนต์หรือถ่ายงานประชุมก็ใช้ที่ ISO แปดร้อย ขึ้นไปแต่ไม่ควรเกิน ISO หกพันสี่ร้อย เพราะถ้าเกินกว่านั้นภาพจะไม่สามารถใช้งานได้ เพราะทั้งรายละเอียดความคมชัด สีและคอนทราสต์มันแย่สุดๆ แต่ถ้าแค่ถ่ายเที่ยวเล่นลงโซเชียลมีเดียแบบไม่เน้นเรื่องคุณภาพของไฟล์ ก็จัด ISO สูงๆได้ตามสบายเลย แต่เราก็มีแนวทางที่จะให้ทุกคนได้ลองเรียนรู้และทำความเข้าใจง่ายๆตามนี้ ใช้ ISO ต่ำเมื่อแสงในบริเวณนั้นมีมากก็จะพยายามใช้ ISO ให้น้อยๆเข้าไว้เพราะจะไม่มีสัญญาณรบกวนในภาพซึ่งปกติจะตั้งไว้ที่ ISO หนึ่งร้อย อย่างในสภาพแสงน้อยถ้าเราถ่ายภาพ landscape เราใช้ขาตั้งกล้องอยู่แล้วเราก็สามารถใช้ ISO ต่ำสุดและใช้ความเร็วชัตเตอร์ช้าๆได้เลยหรือถ่ายภาพ long exposure อะไรแบบนั้นนิยมเอาไปถ่ายภาพไฟรถเป็นเส้นๆ เป้าหมายของการใช้ ISO ต่ำคือเราต้องการความเนียบที่สุดของคุณภาพไฟล์แบบไม่มีสัญญาณรบกวนนั่นเอง ใช้ ISO สูงเมื่อเราไม่สามารถปรับค่าอะไรช่วยในการเพิ่มแสงได้แล้ว ทั้งรูรับแสงหรือความเร็วชัตเตอร์ เราก็ต้องปรับค่า ISO เพิ่มขึ้นเพื่อให้ได้แสงตามที่เราต้องการนั่นเอง แม้ว่าการเพิ่มค่า ISO จะทำให้มี noise ในภาพบ้าง แต่เทียบกับการไม่เพิ่มค่า ISO แล้วถ่ายภาพอะไรไม่ได้เลย อันนั้นมันแย่กว่ากันเยอะเพราะงั้นในหลายๆสถานการณ์เราไม่สามารถใช้ค่า ISO หนึ่งร้อย ตลอดได้ เมื่อแสงไม่พอทำอะไรไม่ได้แล้ว ค่า ISO จะเป็นตัวเอกสำหรับช่วยเราได้มาก เวลาเจอที่แสงน้อย Auto ISO Sensitivity หรือการใช้ค่า ISO แบบอัตโนมัติในกล้องดิจิตอลจะมีทุกตัว โดยเราจะต้องเลือกค่า ISO ต่ำสุดกับสูงสุดที่เราจะใช้ในฟังก์ชันของ Auto ISO และเมื่อเราทำการถ่ายภาพ กล้องจะทำการวัดปริมาณแสงพร้อมกับปรับค่า ISO ที่จะใช้ให้อัตโนมัติทำให้เราไม่ต้องเข้าไปปรับตั้งค่า ISO อยู่ตลอดเวลานั่นเอง แต่สิ่งสำคัญในการใช้ Auto ISO คือเราจะต้องมีความเข้าใจเรื่องระบบวัดแสงเป็นอย่างดีด้วย ซึ่งในกล้องจะมีระบบวัดแสงแบบเฉลี่ยทั้งภาพ วัดแสงแบบแบ่งสัดส่วนของภาพและวัดแสงแบบเฉพาะจุด ถ้าเราเข้าใจระบบนี้การใช้ Auto ISO จึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ภาพถ่ายที่มีแสงพอดีตามที่เราต้องการนั่นเอง ซึ่งหัวข้อการทำความเข้าใจระบบวัดแสง เราจะอธิบายให้โดยเฉพาะในตอนต่อต่อไป นักถ่ายภาพบางคนคิดว่าภาพถ่ายที่ดีที่สุดคือการถ่ายภาพที่มีไฟล์คุณภาพสูงสูงจึงยึดติดการใช้ค่า ISO ที่ต่ำสุด เราจึงเรียกกันว่าพวกหวงค่า ISO ยึดติดว่าภาพทุกภาพต้องไม่เกิดสัญญาณรบกวนเลย ซึ่งมันก็จริงแค่ตามหลักทฤษฎี แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดในทางปฏิบัติ เพราะบางครั้งสภาพแวดล้อมมันมืดมากจนกล้องไม่สามารถสร้างรายละเอียดของภาพขึ้นมาได้นอกจากจะต้องดัน ISO ให้สูงขึ้น หรือถ่ายภาพ cityscape ได้ไฟล์ภาพคุณภาพสูง แต่คนที่เดินปกติในภาพกลายเป็นวิญญาณไปหมดก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีกับทุกภาพเสมอไป นั่นก็แปลว่าการใช้ค่า ISO ที่สูงขึ้นในบางครั้งก็จำเป็นเพื่อทำให้เราได้รายละเอียดในภาพมากขึ้นเหมือนกัน หรือได้เรื่องราวในภาพที่มากขึ้นเราควรใช้ ISO ต่ำเฉพาะเมื่อมีแสงที่เพียงพอ อย่าคิดว่าต้องใช้ค่า ISO ไม่เกิน สี่ร้อย ในทุกๆภาพของชีวิตการถ่ายภาพ เพราะมันจะทำให้เราได้ภาพมืดๆกลับมาบ่อยมาก จนต้องเอาไปขุดในโปรแกรมตกแต่งภาพอยู่ร่ำไป หรือบางครั้งเราจะใช้ความเร็วชัตเตอร์ต่ำๆอยู่ตลอดเพื่อให้ได้แต่ค่า ISO ต่ำๆนั่นก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป เพราะไม่สามารถหยุดการเคลื่อนไหวอะไรในภาพได้เลย ภาพมันก็จะเบลอไปหมดเหมือนกัน เพราะงั้นอย่ามองว่าการถ่ายภาพเป็นแค่เรื่องคุณภาพของไฟล์ นักถ่ายภาพต้องเข้าใจเทคนิคด้วยว่าควรตั้งค่าแบบไหนเพื่อให้ได้เรื่องราวในภาพที่เหมาะสม สรุปภาพรวมเรื่องค่า ISO หนึ่ง ค่า ISO เป็นตัวช่วยในการทำให้ภาพสว่างขึ้น สอง ค่า ISO เมื่อเพิ่มมากขึ้นจะทำให้เกิดสัญญาณรบกวนในภาพ เพราะงั้นการใช้ค่าที่เหมาะสมอยู่ที่ผู้ใช้เองว่ารับได้แค่ไหน และควรใช้เมื่อไหร่ สาม การใช้ ISO หนึ่งร้อย แม้จะทำให้ไม่เกิดสัญญาณรบกวนในภาพก็จริง แต่ภาพจะสมบูรณ์ได้ไม่ใช่แค่เรื่องแสง บางครั้งเราก็ต้องใช้ ISO ที่สูงขึ้นเพื่อช่วยให้กล้องเก็บรายละเอียดของเรื่องราวในภาพได้มากขึ้น สี่ ค่า ISO เป็นหนึ่งใน Triangle Exposure หรือความสัมพันธ์ของแสงในการถ่ายภาพ ที่จะเป็นพื้นฐานในการถ่ายภาพไปตลอดกาล ห้า เราสามารถใช้ Auto ISO Sensitivity ได้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมานั่งปรับค่า ISO อยู่บ่อยๆ แต่เราจะต้องมีความเข้าใจเรื่องระบบวัดแสงเป็นอย่างดีด้วย แล้วพบกันใหม่กับคลิปพื้นฐานการถ่ายภาพในตอนต่อไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามคลิปต่อต่อไปกด Subscribe เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเรา